สุดประทับใจครั้งหนึ่งในชีวิต นายสิทธิชัยหล่อประสงค์สุข สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรลพบุรีเขต1พรรคเพื่อไทย พร้อมครอบครัวได้มีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2567 นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้ลงพื้นที่จังหวัดลพบุรีเป็นครั้งแรก จากการเชิญชวนของนายสิทธิชัยหล่อประสงค์สุข และจังหวัดลพบุรี ชาวบ้านในพื้นที่ต่างมาให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น
สวัสดีครับวันนี้ตรุษจีนสีแดงจากเชิญท่านนายก
นายกได้รับฟังปัญหาจากชาวบ้าน พร้อมรับปากว่าจะช่วยแก้ไขปัญหาน้ำท่วมซ้ำซาก ผลักดันให้ลพบุรีเป็นเมืองท่องเที่ยวเมืองรอง และที่สำคัญที่ต้องเร่งด่วนคือการแก้ไขปัญหาลิงลพบุรี หลังจากนั้นได้เดินทางไปที่บ้านเลขที่ 333 หมู่ที่ 3 ตำบลป่าตาล อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ซึ่งเป็นบ้านของนายสิทธิชัยหล่อประสงค์สุข สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรีเขต 1 พรรคเพื่อไทย และภรรยา นางพิสมัยหล่อประสงค์สุข พร้อมคุณแม่ทองหล่อหล่อประสงค์สุข และครอบครัวให้การต้อนรับ นอกจากนั้นนะครับ ยังมีนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมพร้อมภริยา นางระเบียบรัฐพงษ์พาณิชย์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทย ทั้งภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลางกว่า 20 คน นายอัมพลอังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี นายปรัชญาเปปะตัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี และผู้ที่เคารพนับถือมาร่วมให้การต้อนรับและพบปะร่วมรับประทานอาหาร และเปลี่ยนชุดเป็นชุดไทย เพื่อเดินทางไปเป็นประธานในพิธีเปิดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ครั้งที่ 36 ปี 2567 และเยี่ยมชมกิจกรรมการจัดงานณพระนารายณ์ราชนิเวศต่อไปครับ
นุ่งโจงห่มสบายสวมผ้าลายไทยผ้าไหมมัดหมี่
นุ่งโจงห่มสบายสวมผ้าลายไทยผ้าไหมมัดหมี่
แต่งตัวตามประเพณี
แต่งตัวตามประเพณี
ท่องเที่ยวราตรีวังนารายณ์งานแผ่นดินพระนารายณ์งานแผ่นดินพระนารายณ์เราแต่งชุดไทยเราไปเที่ยวกันเอ่ยงานแผ่นดินพระนารายณ์งานแผ่นดินพระนารายณ์เราแต่งชุดไทยเราไปเที่ยวกันเอ่ย ปะแป้งตกแต่งทรงผม
แสกกลางปั้นกลมดอกไม้ทัดหู
ปะแป้งตกแต่งทรงผม
แสกกลางปั้นกลมดอกไม้ทัดหู
งานใหญ่ที่คนไทยเชิดชู
งานใหญ่ที่คนไทยเชิดชูทั่วโลกรับรู้งานวังนารายณ์งานแผ่นดินพระนารายณ์งานแผ่นดินพระนารายณ์เราแต่งชุดไทยแล้วไปเที่ยวกันเอ่ยงานแผ่นดินพระนารายณ์งานแผ่นดินพระนารายณ์เราแต่งชุดไทยแล้วไปเที่ยวกันเอ่ย
ยืดอกฉันพกถุงผ้า
ฉันถือตะกร้า
ฉันหิ้วปิ่นโต
ยืดอกฉันพกถุงผ้า
ฉันถือตะกร้า
ฉันหิ้วปิ่นโต
พระโมธานีเขามีของโชว์
แต่งชุดไทยพาใจสุขโขเที่ยวงานใหญ่โตงานวังนารายณ์งานแผ่นดินพระนารายณ์งานแผ่นดินพระนารายณ์เราแต่งชุดไทยแล้วไปเที่ยวกันเอ่ยงานแผ่นดินพระนารายณ์งานแผ่นดินพระนารายณ์เราแต่งชุดไทยแล้วไปเที่ยวกันเอ่ย
นุ่งโจงห่มสบายสวมผ้าลายไทยผ้าไหมมัดหมี่
นุ่งโจงห่มสบายสวมผ้าลายไทยผ้าไหมมัดหมี่
แต่งตัวตามประเพณี
แต่งตัวตามประเพณีท่องเที่ยวราตรีวังนารายณ์งานแผ่นดินพระนารายณ์งานแผ่นดินพระนารายณ์เราแต่งชุดไทยแล้วไปเที่ยวกันเอ่ยงานแผ่นดินพระนารายณ์งานแผ่นดินพระนารายณ์เราแต่งชุดไทยแล้วไปเที่ยวกันเอ่ย ปะแป้งตกแต่งทรงผม
แสกกลางปั้นกลมดอกไม้ทัดหู
ปะแป้งตกแต่งทรงผม
แสกกลางปั้นกลมดอกไม้ทัดหู
งานใหญ่ที่คนไทยเชิดชู
งานใหญ่ที่คนไทยเชิดชูทั่วโลกรับรู้งานวังนารายณ์งานแผ่นดินพระนารายณ์งานแผ่นดินพระนารายณ์เราแต่งชุดไทยแล้วไปเที่ยวกันเอ่ยงานแผ่นดินพระนารายณ์งานแผ่นดินพระนารายณ์เราแต่งชุดไทยแล้วไปเที่ยวกันเอ่ย
ยืดอกฉันพกถุงผ้า
ฉันถือตะกร้า ฉันหิ้วปิ่นโต
ยืดอกฉันพ
คุณพา
ฉันถือตะกร้า
ฉันหิ้วปิ่นโต
พระโมธานีเขามีของโชว์
แต่งชุดไทยพาใจสุขโขเที่ยวงานใหญ่โตงานวังนารายณ์งานแผ่นดินพระนารายณ์งานแผ่นดินพระนารายณ์เราแต่งชุดไทยเราไปเที่ยวกันเอ่ยงานแผ่นดินพระนารายณ์งานแผ่นดินพระนารายณ์เราพร้อมเพรียงใจแต่งไทยทั้งเมือง